เพื่อนๆเคยคิดไหมว่าทำไมหนังหรือภาพยนตร์ที่เราดูกันเนี่ยถึงดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นหนังทำไมคลิปที่เราเผลอถ่ายเฉยๆมันดูเหมือนหนังจังแต่ทำไมบางครั้งมันก็เป็นเพียงแค่คลิปวิดีโอธรรมดาทั่วไป ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนไปที่ความหมายของคำว่าหนังหรือภาพยนตร์ซะก่อนคำว่าภาพยนตร์เป็นคำนามหมายถึงภาพฉายด้วยเครื่องทำให้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ ซึ่งถ้าจะพูดถึงภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็คือภาพที่เอามาเรียงต่อกันและเอามาต่อกันเร็วๆนั่นเองซึ่งก็อาจจะอนุมานได้ว่าสิ่งที่ทำให้ภาพดูเป็นหนังดู cinematic เนี่ยมันก็ใช้ปัจจัยคล้ายๆกับการถ่ายรูปนี่แหละซึ่งเราสามารถแบ่งเกณฑ์หลักๆของการที่หนังถูกเรียกว่าหนังได้อยู่หลายปัจจัยเช่น composition น่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนเคยได้ยินมาอย่าง rule of third point line ความสมมาตรหรือพวก ratio ต่างๆเพราะภาพเป็นสิ่งที่คนดูได้เห็นเป็นอย่างแรกในการเล่าเรื่องของหนังนั่นเองครับหลังจากมีภาพที่สวยงามแล้วก็เป็น lighting หรือแสง ศาสตร์ของการจัดแสงนั้นอ้างอิงมาจากภาพวาดและภาพถ่ายแต่ปัจจุบันการจัดแสงก็ประยุกต์ได้มากขึ้นการจัดแสงที่สวยงามก็สามารถเปลี่ยนจากเฟรมภาพธรรมดาธรรมดาให้เป็นอีกแบบได้แม้แสงจะไม่ได้เป็นตัวช่วยในการเล่าเรื่องได้โดยตรงแต่ก็สามารถทำให้ภาพเราสวยงามมากกว่าเดิมและยังเป็นส่วนสำคัญในการดึงอารมณ์ของภาพออกมาได้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแสงแล้วต่อมาก็เป็น color สีของภาพยนตร์ จะสังเกตได้ว่าในหนังจะมีสีที่สวยงามและให้อารมณ์มากกว่าวิดีโอทั่วไปเหตุผลของมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องของแสง ที่จะช่วยเสริมอารมณ์ในภาพของหนังให้ออกมาได้ดียิ่งกว่าเดิม